สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เป็นการพยากรณ์โดยรวมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ จะต้องเจอกับสถานการณ์ใดบ้าง ในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพ และความรักของคนโสด เรามาอัปเดตกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่ดวงเรื่องงานเริ่มดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้ว โอกาสที่จะมีงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือมีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องงานที่จะมีเข้ามา หากใครทำงานประจำอยู่ คุณอาจจะต้องเข้าไปดูแลจัดการ หรือตรวจสอบงานต่างๆด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะจะส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องการทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนใครเป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้มีโอกาสในการขยับขยาย ลงทุนต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาในดวง โดยเฉพาะมิตรสหาย จะส่งผลทำให้เกิดความก้าวหน้าในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นหากใครตั้งใจจะทำสิ่งใด อย่าปล่อยให้เป็นแค่ความตั้งใจเท่านั้น ขอให้ลงมือทำในเดือนนี้เลยค่ะ เรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกว่า คุณเป็นราศีที่ดวงดาวการเงินค่อนข้างแข็งแรง ถ้าหากใครเคยมีปัญหาติดขัดทางด้านการเงิน หรือเคยรู้สึกว่าเงินทองหายาก เดือนนี้จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามา ส่วนท่านใดที่มีเงินมีทองอยู่แล้ว และอยากลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม เดือนนี้จัดว่าเป็นเดือนที่ดวงดี คุณจะมีเครดิตดี สามารถขอสินเชื่อได้ง่าย กู้เงินผ่าน เรียกว่าเป็นจังหวะที่การเงินลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องความรัก ส่วนเรื่องความรักในเดือนกรกฎาคมนี้ ยังคงดำเนินไปได้ดี อาจจะไม่ถึงขั้นสละโสดหรือแต่งงานในเดือนนี้ แต่อย่างน้อยคนที่เพิ่งเริ่มต้นคบหาดูใจกันใหม่ๆ ก็สามารถสานสัมพันธ์กันไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว มีดวงดาวเรื่องการขยับขยายครอบครัวเข้ามา หากท่านใดยังไม่มีลูก จังหวะดวงอาจส่งผลให้มีลุ้นได้สมาชิกใหม่ในเดือนนี้ค่ะ เรื่องของสุขภาพ สำหรับเรื่องของสุขภาพนั้นไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาแต่อย่างใด เพียงแต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวสักหน่อย เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกินอิ่มนอนหลับเต็มที่ อาจจะส่งผลทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ และแม้เป็นเดือนที่ไม่มีประเด็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่น่าเป็นห่วง แต่ก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทน่าจะดีที่สุดค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีน ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการค่ะ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ